สวัสดีค่ะทุกคน ข้าวฮาเฮนะคะ ก็วันนี้นะคะ ข้าวก็จะมาแต่งหน้า everyday look ของข้าวนะคะ หรือว่าสไตล์ วาย ทู เค นะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยตอนนี้กำลังแต่งแบบ วาย ทู เค แบบสาวหวานๆน่ารักน่ารักนะคะ เออ ก็วันนี้ก็จะมาในธีม everyday look นะคะ จะเป็นธีมสีชมพูนะคะ จะเป็นยังไงบ้างอะเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอ่ะจริงๆข้าวเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบแต่งหน้าเยอะขนาดนั้นนะ ก็เยอะแหละสำหรับคนแบบแต่งหน้าไม่เป็นนะ แต่ข้าวก็พอแต่งได้ แต่แบบว่าก็ไม่ได้แบบ อะไรแบบลงอะไรเยอะอะเพราะว่า ข้าวเน้นแต่งข้าวไม่ค่อยเน้นบำรุงเท่าไหร่นะทุกคน แต่ถ้าแบบตอนนอนอย่างเงี้ย จะเน้นบำรุง เดี๋ยววันนี้จะเล่าแบบเรื่องอะไรแบบฮาๆไปด้วยนะคะทุกคนจะได้แบบไม่เหงากัน อันนี้นะคะข้าวก็ลงเป็นตัวแบบเซรั่มไปก่อนนะคะ เออให้มันแบบเครื่องสำอางติดหน้า วันนี้มีน้องแมวมาดูด้วย มาเร็ว มาเร็ว เจ๊เน เพิ่งอาบน้ำ หน้าคือเบื่อมาก เออ I love you เจ็บ อันนี้คือโดนกัดจนชินแล้วนะทุกคน ก็เลยแบบ ไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเราไปทากันแดดกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็น่าจะออกไปข้างนอกเราก็ทากันแดดเผื่อไว้นะคะ เป็นของราชิ อ่ะ แล้วเราก็ทา จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ ไม่ชอบแต่งหน้าเยอะ ไม่ชอบทารองพื้นเงี้ย กันแดดราชีก็ได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนกันแดดผสมแป้งอะไรเงี้ย มันทำให้หน้าแบบดูแบบไม่โทรมมา เดี๋ยวเรามาทารองพื้นกันต่อ ข้าวอ่ะ คือปกติแล้วข้าวจะเชื่อเลือกทุกเชือกอะไรเลือกใช้รองพื้นที่มันแบบ ไม่ทำแบบไม่ก่อให้เกิดสิวนะทุกคน เพราะว่า ข้าวอ่ะชอบเป็นสิวอุดตันแล้วมันก็แบบว่า เข้าใจไหมพอมันอุดตันอ่ะ มันก็จะเป็นสิวผด ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปทารองพื้นกัน เกลี่ยตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนให้เนื้อรองพื้นมันแตก พร้อมละ แล้วก็แท็บ แท็บรองพื้นแบบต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 บลงไปเลยนะคะ ไม่อยากให้เกลี่ยนะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นคราบ อ่ะจะมาแท็บกันเลย แท็บกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ตบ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 ไปนะคะ ทุกคน ข้าวจะไม่ค่อยใช้แบบคอนซีลเลอร์หรืออะไรเงี้ย เพราะว่าข้าวจะใช้แบบรองพื้นที่เดียวจบนะทุกคน แต่ถ้าแบบแต่งแบบงานที่มันแบบ งานไม่ใหญ่แน่นะวิอะไรเงี้ย แบบงานใหญ่ๆ หรืองานที่แบบ จะต้องแบบหน้าแบบ ฉ่ำๆอะไรเงี้ย ก็จะ เน้นแบบ อะไรพวกนั้นหน่อย แต่ว่าถ้าแบบ everyday look อย่างเงี้ย ก็คือรองพื้นจบ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยแต่งหน้านะ นอกจากแบบไปข้างนอกอะไรเงี้ย ข้างนอกก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะหน้าปากซอย ใช่ก็ก็ใช่แหละก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือก็ใช่แหละเวลาไปไหนสักที่อ่ะข้าวก็จะแบบ อุ๊ยลอยไหม แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะทุกคน สเต็ปนี้ใช้ได้ตลอดชีวิต อ่ะ แต่เรา tap ไปกัน tap ก่อน tap ก่อน ถ้าเกิดให้ให้แฟนมาตบตบนี้นะนั่นลอยค่ะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยว หน้าหน้าอะไรนะเขาเรียกว่า หน้าหน้าไฟนีออนคอคอคาร์บอน ไม่ได้นะจ๊ะ นี่อะเดี๋ยวเราจะทาคอกันนะคะทุกคนคอ เหมือนไก่คอ นี่นะคะทุกคนเออข้าวลืมบอกว่าเดี๋ยวข้าวอ่ะจะทำคลิปแบบ แต่งตัวพาไปแต่งตัวอย่างเงี้ยนะคะก็รอติดตามดูด้วยจะพาผู้ชายไปแต่งด้วยแหละแนว วาย ทู เค อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนก็รอติดตามดูนะคะทุกคน จะบอกว่ามันมีคนอ่ะถามกันเข้ามาแบบช่วงเนี้ยเยอะมากว่าทำไมแบบ คือถ้าใครติดตาม ไอ จี ข้าวหรืออะไรเงี้ยข้าวจะถ่ายหน้าสดบ่อยมากแบบลง ไอ จี อะไรเงี้ยใช่ปะแล้วคนก็มาถามเยอะว่าแบบ เฮ้ยทำไมพี่ข้าวแบบหน้าใสขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ มันก็ใสขึ้นนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันแบบ ไม่มีสิวเลยหรืออะไรอย่างงี้นะทุกคนแต่แบบมันใส เออใสกับหน้าไม่มีสิวว่ามันต่างกันนะทุกคนใสก็คือขาวดูแบบดูวาวอะไรอย่างเงี้ยเออก็มันก็ใสขึ้นข้าวจะบอกว่าข้าวอะไปฉีดรีจูรันมานะคะทุกคนคือ ข้าวอะไปฉีดรีจูรันมาข้าวหาคลินิกหลายที่มากแต่ข้าวอะสนใจที่อนิกาคลินิก ข้าวอะไปฉีดที่อนิกาคลินิกปิ่นเกล้านะคะทุกคนเอออันนี้ก็คือข้าวทำมาได้แบบประมาณสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะทุกคนก็คือมีความฉ่ำมีอะไรขึ้นอะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ข้าวให้ดูตอน ถ่ายกับแสงแดดดีกว่าว่ามันแบบดูแบบเล่นแสงขนาดไหนอะเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นกันเลยดีกว่าค่ะเลย นี่นะคะทุกคนคือหลังฉีดรีจูรันไปนะคะ เข้าให้ดูก่อนว่ามันดูมีความแบบฉ่ำดูวาวดูเล่นแสงมากนี่คือมาถ่ายแบบกลางแดดให้ดูว่ามันเล่นแสงมากอันนี้คือหน้าสดไม่ใส่ฟิลเตอร์กล้องสดเลยค่ะทุกคน นี่คือหลังฉีดรีจูรันไปนะคะชอบมากแล้วคือหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดเลยคือมีความฉ่ำมีความวาวขึ้นนะคะแล้วก็สองเลยรอยสิวข้าวที่ข้าวเพิ่งไปกดมาคือมันหายไวมากปกติคือแบบสองสามอาทิตย์เลยที่แบบกว่ามันจะหายอ่ะแต่นี่คือแบบอาทิตย์เดียวเท่านั้นจ้าเป็นไง เล่นแสงสุดๆอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนแต่งหน้ากันต่อเลยนะคะทุกคน อ่ะเป็นไงทุกคนคือมันดูฉ่ำขึ้นไหมเออจากแบบตอนแรกคือข้าวเป็นคนที่แบบหน้าหมองหน้าแบบหน้าหมองหน้าแห้งอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็ลงรองพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกัน เออ ให้ให้แบบ บรรยากาศไม่เงียบเดี๋ยวข้าจะเล่าเรื่องที่ข้าวแบบไปเที่ยวแบบไปถ่ายงานที่ฮาร์เบอร์แลนด์กัน ก็คือว่า ข้าวอะไปฮาร์เบอร์แลนด์ครั้งแรกที่พัทยาใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ย คือก็ไปก็ไปแบบปกติเป็นครั้งแรกครั้งแรกเข้าไปประมาณอายุสิบสิบสองสิบสามคือสิบสามสิบสี่อ่ะยังเด็กอ่ะเออตอนนั้นยังเด็กอยู่มต้นอะไรเงี้ยใช่ไหมวันนั้นก็ได้ไป ที่แรกละครั้งแรกเลยคือข้าตื่นเต้นมากเพราะว่า คือจะบอกว่าฐานะทางบ้านข้าวอ่ะไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ได้ไปเที่ยวบ่อยนะแต่ก็แบบนานๆไม่ได้บ่อยอ่ะคือนานๆทีอ่ะที่จะไปเที่ยวแบบสวนสนุกครั้งหนึ่งแล้ววันนั้นคือข้าวไปข้าวก็ตื่นเต้นมากใช่ป่ะ แล้ววันนั้นอ่ะก็คือวันแรกด้วย ตอนนั้นข้าวก็ยังพอแบบมีชื่อเสียงมากเพราะตอนนั้นคือแบบเป็นเป็นแบบ ถ้าใครทันแบบช่วงเต้นกาโวอะไรเงี้ยเออทุกคนจะรู้จักเออช่วงนั้นข้าวก็จะแบบ มีชื่อเสียงหน่อยอะไรเงี้ยและทีเนี้ยข้าวก็ได้ไปใช่ไหม เออเดี๋ยวขอขัดก่อนนะนี่ทุกคนข้าวจะสอนเขียนคิ้ว คือสำหรับข้าวนะข้าวไม่รู้ว่าแบบคนอื่นจะทำแบบข้าวไหมแต่ข้าวอ่ะจะเขียนเส้นล่างออกมาก่อน อย่างนี้เห็นไหม เขียนเลยคิ้วออกมานิดนึง เพื่อจะให้อันนี้นะคะโค้งลงมาประจบกับเส้นล่างเห็นไหม เออแต่นี้มันเลอะ เออมันก็จะได้เป็นทรงอย่างนี้เลยแล้วเราค่อยระบายตรงกลาง คือข้าวไม่อยากให้ระบายแบบระบายไปเลยแล้วก็แบบค่อยมา ทำทรงคิ้วใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างนั้นมันจะยาก เห็นไหมเห็นไหม นี่ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วสองข้างนะคะ อ่าข้าวเราต่อนะแล้วทีเนี้ยข้าวก็ได้ไปนั่นข้าวก็ไปกับเพื่อนๆนั่นแหละ แล้วเหมือนทุกคนเข้าใจป่ะแบบ feel ตอนนั้นเราก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยแบบเด็กๆรู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเหมือนกับ มันมีเด็กเด็กแบบพี่น้องคู่หนึ่ง น่าจะเป็นลูกครึ่งเอ่อมีผู้หญิงที่เป็นพี่ตัวอวบหน่อยอะผมประวันวันนั้น วันนั้นถ้าจำไม่ผิดนางอะเป็นเป็นรุ่นน้องแบบเป็นเด็กๆเลยอะ ปล่อยผมมาแต่งตัวน่ารักมากแล้วคือเหมือนหน้าเหมือนลูกครึ่งคือแบบฝรั่งเลยอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็มีน้องชายเขาน้องชายเขาก็จะอายุน้อยลงมาหน่อยอะไรเงี้ยก็น่ารักทั้งคู่เลยนะอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็แบบ เออวันนั้นก็ได้ไป ไปเจอน้องเขา น้องเขาก็แบบด้วยความที่แบบเออ เอฟ ซี เราอะไรเงี้ย ก็กรี๊ดใช่ไหมกรี๊ดเราแล้วก็แบบชอบ คือแบบใครไม่ชอบอะแต่ข้าชอบนะ รู้สึกว่าแบบ เออ เราแม่งมีชื่อเสียงขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย ข้าวก็แบบ เดินเข้าไปทัก ข้าไม่ได้เดินเข้าไปทักหรือว่าอะไรข้าจำไม่ได้ว่าข้าเดินเข้าไปทักก่อนหรือว่าน้องเดินเข้ามาทักก่อนนะ วันนั้นไปเล่นเอออุโมงค์แบทแมน ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ เออ นั่นแหละ แล้วก็แบบน้องก็เข้ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ย ก็เจอน้องนะ ก็ได้เล่นกับน้อง คือทุกคนข้าจะบอกก่อนว่า เวลาเวลาข้าวอะไปฮาร์เบอร์แลนด์อะไรเงี้ยใช่ปะ ก็จะเจอเด็กๆที่มาเล่นอะไรเงี้ย น้องๆเขาก็จะเดินแบบ มาแบบเล่นด้วยอะไรด้วยอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหม เออ ตอนนั้น ตอนนั้นน้องเขาก็มาเล่นกับข้าวด้วย ข้าวก็แบบ เออ ก็ชวนน้องมาเล่นอะไรเงี้ย ก็มีแบบวิ่งแอบน้องวิ่งหนีน้องอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็ปกติแบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย พอพักรอบสองเงี้ย น้องน่าจะคลั่งข้าวมากอะ คือน้องก็เดินตาม น้องเดินตามอะข้าวไม่อะไรหรอก ไม่ได้อะไรเลยนะจริงๆตอนนั้นอะ แต่ก็คือมีความขำตรงที่น้องอะ กระชากหัวเลยนะ ไม่ไม่เชิงกระชากแรง แต่ก็กระชากอะแบบ อย่างเงี้ย เงี้ย เออ แล้วน้องก็เอาไปดม น้องบอกผมพี่ข้าวหอมมาก ตอนนั้นคือแบบ ฮะ หอม ตอนนั้นคือไม่ได้สระผมประมาณอาทิตย์หนึ่ง เออ ก็เลยแบบหอมอะ <laughs> หอม อ่ะ หอม เออ ผมที่สระมาหอมมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ แก้ต่างไปอะไรเงี้ยใช่แต่ทีเนี้ยเราอ่ะก็แบบว่าไม่ค่อยกล้าใกล้นางแหละ เพราะว่ากลัวนางกระชากอีกอะไรเงี้ย รอบนี้นางไม่กระชาก แต่นางต่อตูดมา คือเราอ่ะเล่นเหมือนแบบ สไลด์หนอนอะเหมือนแบบคานต่อต่อกันมา เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้ใช่ปะ นางอ่ะกับน้องนางอ่ะเป็นคนตามสุดท้าย ข้าวจะอยู่หลังนาง ไอ้ก่อนนางคนนึงก่อนนางอ่ะ เออ แล้วทีนี้รู้ไหมนางทำไง นางเอาฟันของนางอ่ะกัดเข้ามาที่ตูด เหมือนแบบเข้าใจแบบ ไอจะขยี้ยูให้แหลก คือแบบ อื้อหือแบบสุดยอดอ่ะ น้องเหมือนกัดเลยเคี้ยวตูดไปเลยอ่ะ กัดแล้วแบบ อย่างเงี้ย เข้าใจว่าตอนนั้นร้องแบบร้องลั่นมากอะ แล้วเขาก็หันกันมาแบบเข้าเป็นอะไรอะไร เขาเลยแบบตะโกนไปตอนนั้นด้วยความตกใจว่าแบบน้องกัดตูดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ขำกัน แต่ตอนตอนนั้นก็คือเป็นฟิลขำอ่ะ อันนี้นะคะเราก็เขียนคิ้วแล้วก็ปัดคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เป็นไง เป็นไง ฟูไหม ฟูกระเด้งไหม มาเดี๋ยวเราจะนะคะเราจะไป ปัดตากันนะคะ ทาตากันข้าวจะทาเป็นสีอ่อนก่อนนะคะ สีสองสีผสมกัน ทาเป็นสีอ่อนก่อน อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาทาตากันนะคะ ข้าวอ่ะเวลาข้าวทาตานะคะ ทุกข้าวจะให้ดูก่อนว่าข้าวจะทาปัดเข้าข้างในนะคะ เพื่อไม่ให้มันเลอะออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย เข้าใจไหม มันจะเลอะนะคะ ให้มันฟุ้งอยู่ที่ตาอะไรเงี้ยสำหรับข้าวนะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทาแบบสะบัดสีชมพูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นทารองพื้นเป็นไงทุกคน สะบัดสีชมพูเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาใช้นารีนะคะ เป็นสีนี้ จะบอกว่าที่มันแตกอะ แมวกระโดดทำหล่นจ้า อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ก็ทาสีเข้มนะคะที่ หางตาเท่านั้นนะคะทุกคน ทาสีเข้มแค่หางตานะทุกคน เพราะว่า มันจะได้ดูตามีมิตินะคะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็ทาแบบสีเรียบร้อยละ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทาแบบ glitter แบบวิ้งวิ้งอย่างนี้นะคะ ผสมกันกับสีขาวนะคะ ส้มขาวนะคะ ทาแบบ ตรงนี้ห่างเอ้ยกลางตาก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเกี่ยมาข้างหน้านิดนึงอะไรเงี้ย แต่คือเวลาทานะคะข้าวจะเน้นแบบกลางตา อย่างเงี้ย
ให้ดูชัดๆว่ามันจะเป็นแบบความฉ่ำความ glitter ความแบบชมพูส้มอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นไหม
มาเดี๋ยวข้าวจะทำ dolly eye กันนะคะ ข้าวจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนี่แหละ เออ บางคนแบบงบน้อยแบบข้าวนะทุกคน ข้าวจะใช้ ดินสอเขียนคิ้วนี่นะคะ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ก่อน เขียนเป็นโครงนะคะ ให้เขียนแค่แบบถึงแค่ครึ่งตาพอนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะได้แบบดูไม่ไม่ดำแล้วก็ดูไม่โป๊มากนะคะ แล้วเราก็จะใช้เป็น หัวฟองน้ำ มาเกลี่ยให้มันดูแบบ ไม่ดำเป็นพืดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมา ทาสีปลายตาข้างล่างกันนะคะ จะทาเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่โดดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาไฮไลท์กันนะคะ ไฮไลท์หัวตานะคะทุกคน ก็เวลาทาไฮไลท์หัวตาเนี่ย เข้าแบบว่าไม่อยากให้เน้นเยอะนะคะ มันจะได้ไม่ดูโป๊ะมาก นี่ก็เยอะนะ เดี๋ยวข้าวค่อยเช็ดเกลี่ยๆออก เห็นไหม ดูแบบ น่ารักขึ้นมาป้าหวานกรุบมาก เดี๋ยวเรามากรีดตากันนะคะทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้มองกล้องหน่อยนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ข้าวชอบมองหน้าตัวเองเวลาถ่ายคลิป ไม่รู้เป็นอะไรอะแบบ พยายามแล้วว่า แต่มันก็แบบ อย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ย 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 อย่างเงี้ยไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากรีดตากันนะคะ กรีดตานะคะ ก็เริ่มที่กลางตานะคะ ลากมาเป็นเส้นตรง เวลาข้าวเขียนนะคะ ข้าวจะเริ่มจาก ข้างบนก่อนนะคะ คิ้วอะ ก็คือทาจากข้างล่างใช่ไหม แต่ คือเวลาข้าวกรีดตา ข้าวจะทาจากข้างบน พยายามให้ชิดโคนที่สุดนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าชิดเกินไปนะคะ ตาเหลือกไหม ตาเหลือกไหม ฉันรู้นะพวกเธอขำอยู่ เดี๋ยวเราไปปัดขนตากันเลยดีกว่าค่ะ ใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ข้าวจะส่วนมากข้าวจะใช้เป็นแบบตัวกันน้ำนะคะ เวลาปัดอะอยากให้แบบขยี้โคนแล้วค่อยปัดขึ้นมา ปัดขนตาเสร็จแล้วค่ะทุกคน มา เดี๋ยวเรานะคะ ไปปัดแก้มแล้วก็ทาลิปกันค่ะ เราใช้นะคะเป็นปัดแก้มของราการ์ดนะคะ ใน TikTok เขาซื้อมาใน TikTok เพราะตอนนั้นเขามันมันกำลังดังไง แล้วแบบใครเป็นสายแบบโดนป้ายยาอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะมีกัน เพราะว่าข้าวคือเป็นคนที่โดนป้ายยาเก่งมาก คือแบบ เออ เนี่ย สวยนะ เห็นคนรีวิวเยอะนะ ชอบ โอเค ซื้อจ้า ซื้อโลดเลยจ้า สรุป ไม่เข้ากับหน้ากู แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มน่าจะเข้าแล้วแหละ เพราะว่าไปฉีดรีจูรันมาจ้า เป็นไง แนะนำจริงๆนะ รีจูรันมันดีจริงๆนะทุกคน เพราะว่าแบบ มันแบบทำให้แบบ มันไม่ ไม่ใช่สารอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ มันเป็นสารที่ทำให้แบบ หน้ามันดูดีขึ้นอ่ะ เออ จริงๆ อันนี้นะคะ เราก็ ทาแก้มเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวเรามาลงไฮไลท์กันนะคะ ไฮไลท์ตลาดนัดจ้า ไม่ต้องถามเลย หาซื้อตลาดนัดจบ สามสิบบาท อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาปากกันนะคะ มีลิปแท่งเดียวก็ทาแท่งเดียวไปจบ ข้างในก่อนนะคะ แล้วก็โอเค เป็นไง ดูโอเคขึ้นยัง เสร็จแล้วจ้า เป็นไงทุกคน สวยไหม อ่ะ เดี๋ยวไปทำผมกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาสรุป everyday look ให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไป
และก็จบไปแล้วนะคะกับ everyday look ของข้าวนะคะ ก็ทำผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างทุกคนดูหวานดูเบลไหมดู วาย ทู เค สุด ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับข้าวด้วย แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ทุกคนว่าอยากให้ข้าวทำเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ วาย ทู เค อีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย